โยกทีโมนจะสักใส่สีสักดีสักถูกสักแนวสักยันสักไปด้วยใจคืนเคงแต่
โอเค ช่างทีโมนะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนการสักหน้ายักษ์หน้ามารกันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่เราเดินเส้นกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมติดแท็กไว้บนนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาลงเงาต่อให้จบนะครับนี่ครับ ก็ดูต้นแบบกันนะครับ นี่จะเห็นว่า อลังการมากนะครับ ลายเต็มไปหมดเลย ก็โอเคเราก็มาเริ่มได้เลยนะครับ ขั้นแรกก็คือใส่สีก่อนเลยนะครับ ใส่หมึกก่อนเลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 5 จุกนะครับ อันนี้เป็นจุกไซส์ M นะครับ ผมก็จุกแรกเลย จุกแรกก็ใส่ไปเลยครับ 100% เต็มๆนี่ครับ บีบไปเลยเต็มที่ จุกที่ 2 3 4 5เนี่ยผมจะใส่น้ำเอาไว้ ประมาณค่อนฝานะครับค่อนๆแล้วเราก็ใส่หมึกไว้นะครับนี่ อันที่2ใส่ 20 หยดนะครับ นี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย ก็คือจะเป็น น้ำหนักที่ค่อนข้างดำนะครับ แต่ยังไม่ถึงดำสนิทดำสนิทคือจะเป็นอันนี้นะครับ อันแรก ส่วนอันจุกที่3ผมใส่ 10 หยดนะครับ ก็ลดมาครึ่งหนึ่ง3 4 5 6 7 8 9 10 จุดที่ 4 ผมใส่ 3 หยดนะครับ 2 3 พอ โอเค แล้วก็เอาสุดท้ายเดี๋ยวผมปล่อยไว้เป็นน้ำเปล่านะครับ เอาไว้สำหรับ เจือจางหมึกแล้วก็แบบ แกว่งๆให้หมึกมันเจือจางๆหน่อยนะครับ ก็โอเค เราก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับกับการลงเงา นี่ ก็ขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะครับ เตรียมกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่มา แล้วก็สบู่นะครับ สบู่บีบ แล้วก็บีบไปเลยนะครับ ให้ชุ่มๆไป แล้วก็ เคลียร์ พื้นที่ที่เราต้องการจะทำงานก่อนนะครับ ก็วัสลีนทาเลย นี่ จะให้ดูต้นแบบก่อนนะครับว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าแบบ โอ้โหโคตรเยอะเลย เนี่ยครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอ้โหมันเยอะขนาดนี้ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อน เราให้เราเริ่มจากน้ำหนักเข้มสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เริ่มเลยนะครับ ผมใช้เข็มอยู่ที่ 11M นะครับ ใช้ไฟอยู่ประมาณ 5.6 ในการลงเงานะครับ 5.6 5.6 นี่คือของน้ำหนักดำนะครับเนี่ยเราก็เริ่มได้เลย นี่ ให้เราหาจุดที่เป็นน้ำหนักดำก่อนนะครับเนี่ย ให้ดู เนี่ยน้ำหนักดำคือมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับเนี่ยช่วงตามซอก background ต่างๆเนี่ยนะครับ ให้เราเก็บน้ำหนักดำไปก่อนโอเคผมก็เริ่มเลยนะครับ ก็ เห็นตรงไหนดำก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับในส่วนที่เป็น background ครับเนี่ย เราจะได้แยกออกให้ชัดเจนว่าตรงไหนเป็นส่วนเนื้องานตรงไหนเป็นส่วน background จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นซอกนะ เดี๋ยวให้ดู ต้นแบบนะครับเนี่ยฮะเนี่ยมันจะเป็นซอกดำๆเนี่ยฮะ เนี่ยแล้วก็ อัดดำเข้าเลยนะครับ เนี่ยซอกอย่างเงี้ย เราก็ใช้ดำเนี่ย ใส่เข้าไปเลยโอเคผมไปเลยนะครับ เราจะได้ แยกออกว่าตรงไหนมันเป็น background ตรงไหนมันเป็นเนื้องานนะครับ ให้เราเนี่ยจัดการกับไอ้ส่วนที่เป็นดำก่อนเลย ส่วนที่เป็น background ก่อนเลย โอเคไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมใช้ไฟก็อยู่ที่ 5.6 นะครับ 5.6 หรือใครจะใช้แรงหรือเบากว่านั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่ว่าแต่ละคน เครื่องแต่ละคนมันจะ มีความแรงแค่ไหนนะครับ มันไม่เท่ากัน ไฟก็เลยใช้ไม่เท่ากัน โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ไป เห็นตรงไหนดำแล้วก็ใส่ไป ในส่วนที่เราต้องการจะปัดเงานะครับ ก็อย่างที่เคยสอนกันไว้แล้วนะครับ ให้สะบัดออกไปเร็วๆนะครับ ให้ปัดออกไปปัดออกไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยปัดออกไปปัดออกไปเร็วๆ ปัดออกไปเร็วๆมันก็จะเป็นการเกลี่ยให้มัน จางลงนะครับ นี่สะบัดสะบัดออกไป อยากให้อ่อนลงอีกก็หมึกที่เราผสมไว้นี่นะครับนี่20 หยด 10 หยดอะไรก็ว่าไป แล้วก็แตะแล้วเราก็สะบัดไป มันก็จะเป็นสี จางๆนะครับ สีเทาจางๆ ที่เราต้องการให้มันแบบ จากดำแล้วก็ไล่เข้าไปไปแบบจางๆจนไป ถึงแบบสีขาวครับ นี่ ไล่มันให้มันหายไปนี่ครับ ให้มันหายไปจนกลายเป็นสีขาวนะครับเนี่ยเราก็ปัดปัดปัดออกไปเงี้ย นี่นะ ก็ได้ละ ชื่อ แล้วก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ว่าเราพอใจหรือเปล่า ถ้าพอใจเราจะได้ไปต่อช่องอื่นนะครับ นี่ แล้วก็ เช็ดดูนะครับ เช็ดดูว่ามันลงแค่ไหนเราพอใจแค่ไหนแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปช่องอื่นต่อเลยนี่ เนี่ยซอกเล็กซอกน้อยเงี้ยเราก็ตามเก็บเข้าไปนะครับ ถ้า เข้าไม่ได้ให้ใช้ตะแคงนะครับเนี่ยตะแคง เข็มตะแคงเครื่องนะครับเนี่ยให้ใช้ด้านข้างแทรกเข้าไปมันก็จะเข้าได้นะครับเราเก็บไป เนี่ยเริ่มจะเก็บ background ก่อนเนี่ยแหละ พอเดี๋ยวได้ background แล้วเดี๋ยวเราจะง่ายแล้วเราจะเริ่มเห็นตัวงานแล้วโอเคผมไปเรื่อยๆกันเลยนะครับ โอเค จะทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการที่ลง background กับ ลงน้ำหนักเข้มในบางส่วนนะครับน้ำหนักเข้มส่วนบางส่วนเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพรวมนะครับว่าตอนนี้ ในส่วนของ งานของเราเนี่ย มันจะไม่งงเส้นเลยครับตอนแรกเนี่ยคือเส้นเยอะแยะหมดมันจะทำให้เรางงครับอันนี้คือผมลงในส่วนของ background เนี่ยครับ background และในส่วนของเงาเข้มในบางส่วนนะครับในส่วนหลักๆเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าเนี่ย ตัวเนื้องานจริงๆเนี่ยมันมีแค่ไหนแต่เราเห็นแล้วเนี่ยว่าตัวเนื้องานจริงๆเนี่ยมันคือประมาณนี้นะครับไอ้พวกเราจะได้ไม่งงเส้นกับพวกไอ้พวกเส้นที่แบบยุบยุบยับต่างๆนะครับเนี่ย เราแยกได้ชัดแล้วครับเนี่ยที่เป็นส่วนหน้า เป็นส่วนของเครื่องประดับ กระหนกจุ่มยิบยุบยิบนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของเขาเนี่ยอันเนี้ย เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นคราวนี้ก็ จะทำงานได้ง่ายขึ้นละ เนี่ยสบายละ มันจะช่วยให้เราไม่งงนะครับตอนแรกคือเราจะงงไปหมดเลยว่าแบบโอ้โหมันยุบยับไปหมดเลย โอเค ต่อไปเราก็มาเริ่มเก็บรายละเอียดกันเลยนะครับใน ตอนนี้เราก็ได้ละ ภาพรวมทั้งหมด ตอนนี้เราก็มาเริ่มไล่เก็บรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บจากข้างล่างก่อนนะครับอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่า มันเล็กไปหมดเลยนะครับเนี่ยรายละเอียดเล็กๆเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนเข็มนะครับ เปลี่ยนเข็มก็ผมจะมาเปลี่ยนเป็น เข็ม M เบอร์เล็กนะครับนี่ก็ผมจะมาเปลี่ยนเป็น นี่ครับ 7M นะครับ ในการตามเข้าเก็บพวกเขาเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ยนะครับก็โอเคมาเริ่มกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็ผมยังใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ5นะครับ ประมาณ5 5.2 ก็ได้5 5.2ใช่ครับ เพื่อที่จะมา ไล่เก็บรายละเอียดกันนะครับโอเคเริ่มได้เลยนะครับ นี่ส่วนหลักเสร็จแล้วคราวนี้แหละมันจะมาเริ่มกับ ทำพวกรายละเอียดแบบยุบยับยุบยับแล้วครับซึ่ง ค่อนข้างเยอะจริงๆรายละเอียดนี่เยอะมากเลยนะครับ ก็ต้องอดทนนะครับโอเค ไปเรื่อยๆนะครับจับ นี่ใช้7นะครับ 7M นี่ แล้วก็ค่อยๆเริ่มได้เลยนะครับ ก็ดูกันไปนะครับถ้า น้ำหนักตามแบบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่ไป ค่อยๆเก็บไปใจเย็นๆนะครับ รายละเอียดมันเยอะจริงๆ นี่ค่อยๆไล่ไล่ไล่ไป น้ำหนักก็ใช้ตามที่เราผสมเลยนะครับอยากได้น้ำหนักประมาณไหนก็นะ20 หยด10 หยด3 หยด น้ำเปล่าเราก็ผสมกันเลยนะครับจิ้มไปจิ้มมารับได้ชอบเลย เอาให้ได้น้ำหนักที่เรา คิดว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเคผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับให้ โคตรอลังการจริงครับ ลายนี้ จะใช้เวลานานอยู่นะครับในการเก็บรายละเอียด เราค่อยๆไปครับ เช็ดไหมไม่เห็นนะ ขึ้นมาหน่อย เนี่ยจะเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยทำจากเขาเนี่ยก็คือผมก็จะทำจากส่วนที่เป็นน้ำหนักเข้มก่อนนะครับแล้วก็ปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไปพอปัดขึ้นไปน้ำหนัก มันก็จะจางลงนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อลังการจริงครับลายนี้ ใช้เวลานานอยู่เลย นี่ผมทำมา45 นาทีแล้วนะครับ ก็โอเคผมเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ยรายละเอียดก็เริ่มมาแล้ว โอเค จะเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับนี่แล้วก็ โอ้เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเช็ดแป๊บพักหายใจแป๊บนะครับโอ้ เหนื่อยจริงๆนี่แล้วก็ มา ได้ครึ่งทางแล้วก็การ เก็บรายละเอียดนะครับนี่ หลังจากที่เรา ทำ background แล้วก็ลงไอ้ตรงน้ำหนักส่วนที่เป็นน้ำหนักดำนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับนี่ ซึ่งเยอะจริงๆนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยพยายามเช็ดใช้ดูก่อนนะ ไม่ ใช้ดูก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาครึ่งหน้าแล้วนะครับนี่ ในส่วนหลักๆต่างๆเนี่ยทั้งใบหน้าตาจมูกปากฟันก็แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจริงๆมันเก็บได้อีกแหละแต่ผมก็ เอาให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนี่ครับก็ยังเหลือ พวกรายละเอียดข้างบนอีกนี่ครับแล้วก็ข้างหูอีกนะครับ นี่ครับพลึบเลยนะครับคิ้วเคิ้ว มันก็ยังเก็บกันไป ได้เรื่อยๆนะครับขณะนี้ ผ่านมา1ชั่วโมงกับอีก20นาทีแล้วนะครับนี่ครับกับการไล่เก็บลงเงานะครับซึ่ง บอกเลยว่า รายละเอียดนี่มหาศาลจริงครับนี่เยอะมากเลยเนี่ย ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเนี่ยยังเพิ่งมาได้ครึ่งหน้าเองนะครับก็โอเค เดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับก็เริ่มจากเก็บ คิ้วต่อเลย เมื่อกี้พักหายใจแป๊บหนึ่งนะครับนี่เหนื่อยจริงนะเนี่ย รายละเอียด เยอะจริงๆ โอเค ผมเก็บคิ้วต่อเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับปัดๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ตามน้ำหนักที่เราต้องการนะครับนี่ น้ำหนักก็ หมึกตามที่เราผสมเลยนะครับเราอยากได้น้ำหนักประมาณไหนก็ เอาตามที่เราพอใจนะครับส่วน ไฟก็อยู่ที่5ก็ได้5 5.2 5.3 อยากจะเข้มๆหน่อยก็ 5.4 5.5 นะครับแต่อยากจะเบาลงหน่อยก็เหลือสัก5 5อย่างเดียวก็ได้นะครับ โอเคผมเก็บต่อแล้วครับ ถ้ารู้สึกว่าหมึกมันเข้มหน่อยก็แกว่งน้ำหน่อยนะครับให้มันจางลง แกว่งน้ำแล้วก็ลดไฟลง เหลือสักประมาณ5เงี้ยถ้าสักประมาณ5เนี่ยมันก็จะได้เป็นน้ำหนัก เทาอ่อนๆนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับเนี่ยอย่างอันนี้มันอยู่ที่น้ำหนัก5ไอ้ที่ใช้ไฟ5นะครับ แล้วก็มันก็จะได้เป็นเทาอ่อนๆไว้สำหรับเกลี่ย เก็บไปเรื่อยนะครับเนี่ยซึ่ง มหาศาลจริงนะครับรายละเอียด โอเคไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ขณะนี้เราก็ทำกันมาได้2ชั่วโมงแล้วนะครับกับการลงเงานะครับกับการลงเงาหน้ายักษ์นี่นะครับนี่ ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังเหลือช่วงนี้อีกนะครับนี่คือผมขอพักกินน้ำก่อนนะครับเพราะว่าผม เหนื่อยมากเลยนะครับ2ชั่วโมงนี่ถือว่าสาหัสเลย จริงๆเมื่อเก็บรายละเอียดอีกได้นะครับแต่ว่าผมทำให้ดูคร่าวๆเนี่ยแค่นี้ก็ได้พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็สาหัสจากกันเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบ ได้หมดแรงแล้วเนี่ย2ชั่วโมงเลยเนี่ย นี่นะครับนี่ เราก็ไปต่อได้เลยนะครับนี่ โอเค เราไปต่อได้เลยก็ยังเหลืออีกช่วงนี้นะครับนี่ อีกไม่เยอะละ ก็ลุยกันต่อได้เลยนะครับใครมีความตั้งใจมีความพยายามก็เอาให้เต็มที่ได้เลยนะครับอันนี้แต่ผมเนี่ย ผมก็ เก็บรายละเอียดขนาดนี้นี่ก็คือสาหัสแล้วนะครับเนี่ย สำหรับผมนี่คือโอเคแล้วแหละ จะเหนื่อยมากเกินไปนะครับมันจะเป็นลม แล้วก็ใช้น้ำหนักอ่อนๆนะครับเนี่ยไล่เก็บตาม ส่วนที่เป็นกระหนก ยิบย่อยต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆเติมกันไปนะครับถ้าเข้มเรารู้สึกว่ามันเข้มก็ผสมน้ำนะครับ เอาเข็มเนี่ยแตะน้ำหน่อยให้มัน เจือจางหมึก แล้วเราก็ระบายไปเรื่อยๆนะครับนี่ ไกลแล้วครับนิดเดียวโอเคเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ อีกไม่เยอะแล้วนะครับอีกไม่เยอะแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เสร็จสักทีนะครับกับการ สักหน้ายักษ์นะครับวันนี้ก็ลงเงานะครับทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่2ชั่วโมง5นาทีนะครับกับการลงเงาอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารายละเอียดนี่คือแบบ โอ้โหรายละเอียดนี่คือแบบมหาศาลจริงนะครับเนี่ยให้ดูต้นแบบนี่ครับ นี่ท้ายสุดแล้วก็ ทำมาจนเสร็จสักทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับเลยน้ำหมดแรงเลย ก็โอเค เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ โอเค โอ้โห เสร็จกันสักทีนะครับนี่สำหรับการ สักลาย หน้ายักษ์นะครับหน้ายักษ์หน้ามาร กับการรายละเอียดที่มหาศาลมากๆนะครับในที่สุดแล้วก็ ทำกันจนเสร็จนะครับนี่เรียบร้อย โอเคสวยงามเดี๋ยวผมจะให้เรียบร้อยก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ จัดวางให้ดูสวยๆนะครับก็เสร็จกันสักทีนะครับสำหรับการสักหน้ายักษ์ประจำวันนี้นะครับก็ใช้เวลาไปอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมง10นาทีเลยนะครับนี่ กว่าจะเสร็จโหลงเงานี่มหาศาลจริงนะครับนี่เราก็ สู้ๆนะครับอดทนนะครับอยากจะเป็นช่างสักแล้วเราก็ต้องฝึกกันเยอะๆอดทนอย่าย่อท้อนะครับนี่ผมก็ทำให้ดูทุกอย่างแล้วนะครับว่า เทคนิคและวิธีการ เรียกได้ว่าบอกกันแบบไม่มีกั๊กนะครับในเคล็ดลับต่างๆเอามาทำกันให้ดูกันจะๆเลยนะครับนี่ ก็ถ้าใครชอบคลิปสอนสักดีๆมีประโยชน์แบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างทีโมนก็จะหาแบบและหา เทคนิคและ วิธีการต่างๆเนี่ยมาบอกมาแชร์ให้ฟังกันโดยที่ไม่มีกั๊กเลยทั้งสิ้นนะครับนี่ก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ แชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคขอบคุณมากครับสู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับเป็นช่างสักต้องอดทนนะครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับสู้ๆ
โยทีโมจะสักใส่สีสักดีสักถูกสักแนวสักยันสักไปด้วยใจคืนเคงแต่ไม่เก่งราคาไอเบี้ยมันเป็นแค่เพียงเงินตาเลยไม่หวังตั้งตัวไม่ได้หวังกอบโกยมีแค่เพียงฝีมือฝีใจและทุ่มเทลงไปก็ด้วยใจทีโมนของช่างทีโมนโย โยขอแค่คุณจัดเนื้อหนังของคุณกันเข้ามาของคุณกัน